ครูบาอาจารย์ แม้ท่านล่วงลับไปแล้วท่านได้ทราบด้วยญาณวิถีใดก็ตามเห็นความหนักแน่น ตั้งมั่น ในความศรัทธาในความเคารพของคณะศิษยานุศิษย์ที่มีต่อครูบาอาจารย์ เชื่อแต่ครูบาอาจารย์ย่อมมีความปลื้มปิติ ต่อคณะศิษยานุศิษย์อย่างแน่นอน มา น้อมระลึกถึงว่าแม้นตนเองจะทุ่มเทเพื่อศิษยานุศิษย์หนักหนาสาหัสเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวอย่างไรก็ตาม ที่พยายามภาคเพียรในการทุ่มเทแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ให้แก่คณะศิษยานุศิษย์ให้เป็นผู้มีความหนักแน่นมั่นคง อยู่ในข้อปฏิบัติอยู่ในหลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้า สิ่งที่ทุ่มเทไปนั้นไม่ได้สูญเปล่าเลยได้แสดงออกแสดงให้เห็นชัดเจนถึงความ หนักแน่นมั่นคงอยู่ในความเคารพที่คณะศิษยานุศิษย์มีต่อครูบาอาจารย์ อย่างหนาแน่นอย่างนี้ นี่แหละมันเป็นการแสดงออกถึง ความเคารพหรือความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อครูบาอาจารย์ได้อย่างแท้จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าพากันประมาทอย่าพากัน นอนใจในเรื่องมาตรการต่างๆทั้งหลาย ที่คณะ รัฐบาล เจ้าหน้าที่ต่างๆก็ได้ออกมาประกาศต่างๆมากมายไกลกอง เพราะว่าถ้าหากประมาทนอนใจแล้วถ้ามันติดเข้าไปแล้วมันเป็นไปแล้วเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ มันจะเป็นเหตุให้กระจายไปได้อีกมากมายไกลกองเหลือจะขนานับได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ในความเคารพความศรัทธาที่เรามีอยู่ในครูบาอาจารย์จะหนักแน่นมั่นคงอย่างไรก็ตามเนี่ย แต่เมื่อภาวะของบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็พยายามที่จะเอามาตรการทั้งหลายเหล่านั้น เข้ามา รวมอยู่ในความคิดของเราด้วย เป็นข้อเปรียบเทียบหรือข้อหักล้างหนักเบาอย่างไรควรอย่างไรไม่ควรอย่างไร เราก็ต้องได้พิจารณาให้มันรอบคอบแยบคาย ถึงแม้ถ้าเราอยู่บ้าน เราไม่ได้ไปแต่เรามีจิตใจที่เคารพ ศรัทธาในครูบาอาจารย์จริงๆเรายกมือท่วมหัวสาธุอยู่ที่บ้าน แล้วหลักสำคัญเราก็ปฏิบัติตามปฏิปทาที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวท่านชี้นำหรือปฏิบัติมาเป็นแบบอย่างให้แก่พวกเราแล้ว เราก็น้อมนำเอาหลักธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแหละมาประพฤติปฏิบัติสมกับที่ครูบาอาจารย์ท่านทุ่มเทแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวแก่พวกเราอย่างเหน็ดเหนื่อยมามากมายไก่กองเราก็ประพฤติปฏิบัติเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติของเรานั่นแหละ จะเป็นเครื่องแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่แท้จริง พระพุทธเจ้าท่านจึงยกย่องการบูชาผู้ที่ควรบูชาด้วยการปฏิบัติบูชา เป็นการบูชาเหนือยิ่งกว่าการบูชาทุกสิ่งทุกประการ เราจะมาบูชาด้วยดอกไม้เครื่องหอมเครื่องทาเราจะบูชาด้วยเครื่องไทยทานวัตถุสิ่งของต่างๆนานามากมายไก่กองขนาดไหนก็ตาม การบูชาอันนั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธเรียกว่าอมิสบูชา แต่มันไม่ได้เหนือยิ่งกว่าการปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชาก็คือน้อมนำเอาหลักธรรมที่ท่านได้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวเราหรือได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบฉบับแก่เราแล้วเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติบูชาคุณขององค์ท่าน เปรียบ อันนี้แหละจะเป็นการบูชาเหนือยิ่งกว่าการบูชาทุกสิ่งทุกประการเพราะการปฏิบัติบูชานั้นสามารถนำพาผู้ที่ปฏิบัติบูชานั้นให้ก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์ได้ ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์ผู้ทรงอาจทรงธรรมนั้น ล้วนแต่ปรารถนาให้ศิษยานุศิษย์ของตนเองมีความเจริญในธรรมจนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น เพราะจิตใจของครูบาอาจารย์หลวงพ่อก็พูดอยู่เสมอว่าไม่ได้แตกต่างจากจิตใจของพ่อแม่ที่มีต่อลูกหลานของตนหรอก จิตใจของพ่อแม่ทุกดวงจิตดวงใจนั้นล้วนแต่ปรารถนาให้ลูกหลานของตนเอง มีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้ามั่นคงอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกระทั่งถึงความสำเร็จในชีวิตของบุคคลผู้นั้นนั่นแหละถ้าลูกหลานของตนเองมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในการดำเนินชีวิตแล้ว นั่นแหละคือความสุขที่สุดของพ่อแม่ พ่อแม่จะมีความสุขเหนือยิ่งกว่าความสุขอื่นใดทั้งหลายทั้งปวงแม้ความสุขของพ่อในตัวของพ่อแม่เอง ก็ไม่ได้มากยิ่งกว่าความสุขที่เกิดขึ้นมาจากการได้เห็นได้สัมผัสได้รับทราบถึงความสุขของลูกของหลานของตนเองนั่น เพราะความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของพ่อแม่นั้นล้วนแต่ฝากไว้อยู่ที่ลูกหลานของตนเอง ความสุขของครูบาอาจารย์ก็เช่นกัน ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนล้วนแต่มีศิษยานุศิษย์แล้วล้วนแต่ปรารถนาให้ศิษยานุศิษย์ของตนเอง มีความสุขมีความเจริญในอรรถในธรรมของพระพุทธเจ้าถ้าศิษยานุศิษย์ของตนเองมีความเจริญในธรรมที่น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วนั่นแหละคือความปลื้มปิติคือความภูมิใจคือความสุขที่สุดของครูบาอาจารย์เช่นกันไม่ได้แตกต่างกันเลย เพราะนั้นการที่เราจะมาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อครูบาอาจารย์เราปรารถนาให้ครูบาอาจารย์มีความสุข ก็คือน้อมนำเอาหลักธรรมหลักวินัยทั้งหลายเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติให้ตนเองเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมขึ้นมานั่นแหละครูบาอาจารย์จะมีความสุขที่สุดก็เหมือนพ่อแม่ก็เช่นกันเนี่ยลูกหลานของตนเองลูกหลานได้ปรารถนาให้พ่อแม่ของตนเองมีความสุขก็เราสิ่งที่ควรที่สุดก็คือ เราน้อมนำเอา คำสั่งสอนของพ่อแม่มาประพฤติปฏิบัติให้เดินตามร่องรอยที่พ่อแม่แนะนำสั่งสอน หรือเดินตามร่องรอยแห่งความถูกต้อง ด้วยแม้กันการประกอบกิจการงานอาชีพก็ด้วยความขยันหมั่นเพียรรู้จักเก็บหอมออมริบสร้างฐานะของตนเองให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงจนกระทั่งสำเร็จในการดำเนินชีวิตเป็นที่ภูมิอกภูมิใจของตนเองและของพ่อแม่พ่อแม่นั่นแหละจะมีความสุขที่สุดในความสุขที่เกิดขึ้นมาต่อลูกนั่นแหละเท่ากับลูกเราลูกได้ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ได้สร้างให้พ่อแม่มีความสุขได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้แหละนี่แหละล้วนแต่เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่ประเสริฐที่สุดถ้าหากเราเพียงแค่ไปสักแต่ว่าไปแต่ยกมือท่วมหัวก็สักแต่ว่ายกมือท่วมหัวแต่จิตใจไม่ได้น้อมเข้าสู่ ธรรมเลยไม่ได้น้อมเข้าสู่ ข้อปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติเป็นแบบอย่างแบบฉบับหรือแนะนำสั่งสอนเราเลย แม้ตัวของเราเองจะไปใกล้ชิดสนิทสนมขนาดไหนอันนั้นก็ไม่เป็นมงคล เรามาพิจารณาดูเทวทัต จับชายผ้าของพระพุทธเจ้าอยู่แนบสนิทกับพระพุทธเจ้ามาขนาดไหนแต่จิตใจของท่านไม่ได้น้อมเข้าไปหาพระพุทธเจ้าเลยจิตใจของท่านห่างเหินจากพระพุทธเจ้าห่างจากองค์ศาสดาใกล้ชิดก็เพียงแค่เรือนกายเท่านั้นเพราะฉะนั้นการใกล้ชิดอยู่แค่เรือนกายแต่จิตใจห่างเหินมากมายไก่กองอันนั้นมันไม่ได้เป็นคุณเป็นประโยชน์ไม่ได้เป็นมงคลเลยเราก็เห็นชัดเจนแล้วใน องค์พระเทวทัตเป็นต้น กายนั้นแนบสนิทอยู่กับพระพุทธเจ้าแต่จิตใจห่างเหินจากพระพุทธเจ้ามากมายไก่กองจนกู่กันไม่กลับนั่นแหละแทนที่เกิดมาเป็นบุญเป็นกุศลก็กลับกลายมาเป็นบาป บาปอกุศลอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นพวกเราก็เช่นกันแม้นร่างกายของเราจะห่างเหินจากครูบาอาจารย์ห่างไกลจากครูบาอาจารย์ก็ตามแต่จิตใจเราแนบสนิทด้วยข้อปฏิบัติ อันนี้แหละจะขึ้นชื่อว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งแต่ถ้าหากเรามีเพียงใกล้ชิดเพียงแค่ร่างกายของเราเท่านั้นแต่จิตใจเราห่างเหินจากครูบาอาจารย์ห่างเหินจากข้อวัดข้อปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนหรือประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้แก่เราแม้ร่างกายเราจะอยู่แนบสนิทใกล้ชิดครูบาอาจารย์ก็หาแก่นสารสาระประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเพราะแก่นสารสาระประโยชน์ ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะเราน้อมจิตน้อมใจเข้าไปหาครูบาอาจารย์ ด้วยข้อวัดด้วยข้อปฏิบัติทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์ได้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวพวกเรา หรือได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้พวกเราได้เห็นได้ยินได้ฟังมาเนี่ยนั่นแหละเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเข้าสู่จิตสู่ใจของเรานี่แหละเรียกว่าจิตใจของเราแนบสนิทอยู่กับครูบาอาจารย์อยู่ตลอดเวลาแม้ร่างกายของเราจะห่างเหินจากครูบาอาจารย์ก็ตามเปรียบประดุจเหมือนองค์ศาสดาของเราคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์เจ้าชายสิทธัตถะนั้น นั่นแหละคือเพียงแค่รูปกายเท่านั้นแหละรูปกายที่พระพุทธเจ้าได้เข้าไปอาศัยอยู่ นั้นแม้จะแตกดับไปแล้ว แต่จิตใจของพระองค์ก็คือความบริสุทธิ์หรือความทรงอรรถทรงธรรมนั้น แต่ถ้าพวกเราน้อมเข้าไปถึงความบริสุทธิ์นั้นน้อมเข้าไปถึงข้ออรรถข้อธรรมนั้นเราจะเป็นบุคคลผู้แนบสนิทอยู่กับศาสดาอยู่ตลอดเวลาศาสดาของพวกเราไม่ได้ห่างไกลพวกเราเลยนะ ที่แตกดับไปนั้นก็เพียงเรือนที่อยู่ที่อาศัย ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแต่พระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือจิตดวงบริสุทธิ์ นั่นแหละความบริสุทธิ์นั้นแหละ คือธรรม ผู้ที่พระสงฆ์ก็คือผู้ทรงความบริสุทธิ์นั้นไว้แต่รวมความแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นพวกเรา ผู้น้อมนำเอาข้อวัดข้อปฏิบัติทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งแนบสนิทเข้าสู่ความบริสุทธิ์นั้นนั่นเราอยู่ที่ไหนเราไปที่ไหนก็ตามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แนบสนิทอยู่ที่จิตที่ใจของเราใจของเรานั่นแหละเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสียเองอันนี้แหละเพราะฉะนั้นการแสดงออกในความเคารพหรือความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อครูบาอาจารย์อันประเสริฐเลิศที่สุดก็คือน้อมนำเอาข้อปฏิบัติทั้งหลายเหล่านั้นแหละมาประพฤติปฏิบัติอย่าเพียงสักแต่ว่าใกล้ชิดด้วยรูปร่างกายเท่านั้นแต่จิตใจห่างเหินจากครูบาอาจารย์ มากมายไก่กองอันนี้ไม่เป็นมงคลต่อท่านผู้ใดเลย จะเป็นมงคลต่อพวกเราที่สุด เมื่อเรามีร่างกายที่ใกล้ชิดสนิทสนมอยู่กับครูบาอาจารย์แล้วจิตใจเราต้องน้อมเข้าสู่ธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นด้วยข้อปฏิบัติทั้งหลายเหล่านั้นนั่นแหละถ้าเรามีกายก็ใกล้ชิดจิตใจของเราก็แนบสนิทอันนี้จะเป็นมงคลที่สุดหรือแม้ว่าร่างกายของเราไม่มีโอกาสที่มาใกล้ชิดด้วยภาระหน้าที่หรือด้วยมาตรการอะไรต่างๆในขณะนี้แต่จิตใจของเราแนบสนิทอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นมงคลมหามงคลอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าเพียงแต่สักแต่ว่าใกล้ชิดด้วยรูปกายเท่านั้นแต่ให้มั่นคงอยู่ในความแนบสนิทด้วยจิตด้วยใจของเราคือแนบสนิทในข้อปฏิบัติแนบสนิทอยู่ในศีลสมาธิปัญญาด้วยข้อวัดข้อปฏิบัติด้วยความหนักแน่นมั่นคงแล้วพวกเราจะเป็นผู้แนบสนิทอยู่กับองค์ศาสดาแนบสนิทอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แนบสนิทอยู่กับครูบาอาจารย์ตลอดเวลาเมื่อความมีความแนบสนิทอยู่กับในองค์พระรัตนตรัยมีความแนบสนิทอยู่ในครูบาอาจารย์แล้วเชื่อเถอะว่า ชีวิตของเราจะไม่มีความตกต่ำอย่างแน่นอนมีแต่เดินไปสู่จุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งใหญ่ต่อ ตนเองเท่านั้นน่ะท่านจึงว่าสมานานันจะทัศนังเอตัมมังคลุปตมังการได้พบได้ทัศนาสมณะนั้นเป็นมงคลอย่างสูงสุดเพราะฉะนั้นการแนบสนิท ใกล้ชิดกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือครูบาอาจารย์นั้นเป็นการได้พบได้สัมผัสกับสมณะคือผู้สงบจนกระทั่งเราเองเป็นผู้สงบเสียเองเป็นสมณะเสียเองนั่นแหละเป็นมงคลอย่างสูงสุดแล้ว สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ก็ล้วนแต่อยู่ในการประพฤติปฏิบัติของคณะศิษยานุศิษย์ของพวกเราทุกท่านทุกคนถ้าพวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วล้วนแต่จะนำพาจิตใจของเราเข้าสู่เส้นทางแห่งธรรมะจนกระทั่งนำพาไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนก็ขอให้ทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นบุคคลผู้ประเสริฐในธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคน รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร พาตั้งใจรับพร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอฉิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา เดโย วิวันชันตุสัมภโร วินัสตุมันเตภวัตวันตรายโย สุขี ขาโยโก ภาวะอภิวาทนาสิสนิจังวุฒายปัจจายโน ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อากะโตเวปัสสนานังอาคังธรรมังวิชานตัง อังเกบุเทปัสสนานังตะกิเนเยอนุตเร อังเกธัมเมปัสสนานังเวลาปัวปัสเมสุเข อังเกสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตนะอนุตเร อังกัสมิงดานังดดตังอาคังปุญญังภวัตติ อังกังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อังกัสดาตเมธาเว อาคาธรรมาสมาหิโต เดวะปุตโตมโนสวา อาคาปโตปโมดตินติภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตัง ตานุภาเวทนายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สัมปธรรมานุภาเวทนายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการัง ราคันตุสาปเดวตา สัมปสังฆานุภาเวทนายสทาโสติภาวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานเด้อจัดอาหารทานกันซะก่อน ดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารกันซะก่อนทานอาหารซะก่อน